ตอนนี้ข้อสอบ A level ได้ปรับลดการออก idiom ลงเยอะมากเลยค่ะ idiom คือสำนวนค่ะ เราจะไม่สามารถแปลตรงๆได้นะคะ เช่นเราไปเจอคำว่า kick คือเตะใช่ไหมคะ bucket คือกระป๋องหรือถังนะคะ เราไปเตะถัง เราจะแปลเตะถังตรงๆไม่ได้ kick the bucket เขาเปรียบเทียบคือการตายค่ะ ข้อสอบเขาลดคำพวกนี้ลงเยอะแล้วค่ะ ก็ยังมีบ้างที่โผล่ในข้อสอบ conver อยู่นะลูก เช่นคำว่า you are kidding แบบนี้ก็เป็นหนึ่งใน idiom ค่ะ You are kidding me แกเป็นเด็กกับฉันเปล่า ไม่ใช่นะคะ kidding me คือล้อเล่นอยู่เปล่า เธอล้อฉันเล่นนะเปล่า ยังไม่พอเพิ่มการวัดคำเชื่อมใน part conversation ค่ะ เลือกคำเชื่อมเข้าไปเติมด้วย เช่นคำว่า on the other hand ในทางตรงกันข้าม หรือคำว่า as a matter of fact ในความเป็นจริงแล้วนั้น เราก็ต้องอ่านบทสนทนาให้เข้าใจให้รู้เรื่อง แล้วก็ได้ดูว่าเขาคุยอะไรกันนะคะ เพื่อจะได้เติมคำเชื่อมให้ถูกต้องอะค่ะ ออกมาแบบนี้2-3 ข้อเลยนะคะ พี่แอ็คก็แอบตกใจอยู่เหมือนกันว่าโอ้ยปกติการวัดคำเชื่อมมันจะไปโผล่ในข้อสอบ grammar ที่เป็น text completion แต่ปีนี้เอามาอยู่ใน conversation ด้วยค่ะ